มรณการคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
สวัสดีครับ ผมKoBoyKrushครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์สารารามวรวิหารฮะคุณผู้ชมครับในวันนี้เป็นวันที่เจ็ดกันยานะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่บุญเรืองตมบุญเติมย่อมจะรู้ดีว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ละสังขารคุณแม่บุญเรือนลูกศิษย์จึงเยอะเป็นพิเศษและที่สำคัญนะครับเกจิเขามาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเยอะมากๆและในวันที่ยี่สิบหกสิงหานะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับท่านได้เมตตามาอธิษฐานจิตเดี่ยวด้วยในครั้งนี้คุณผู้ชมครับเราเข้าไปดูพิธีกันดีกว่านะครับตามกบอยมาฮะ
ในแผ่นดินสยามยังมีเรื่องราวของผู้วิเศษที่มิได้ถูกจารึกไว้ในตำราเรียนแต่ถูกเล่าขานมาอย่างยาวนานสืบต่อกันมาด้วยความศรัทธาและแรงปาฏิหาริย์ พ่อปู่ยี่กอฮงเทพแห่งโชคลาภผู้เป็นตำนานของหวยไทยและอีกท่านคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาผู้บรรลุอภิญาณหกมีญาณอย่างรู้และพลังจิตอัศจรรย์ โดยในวันนี้ทางวัดสัมพันธวงศ์ได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญบันดาลทรัพย์สองเทพเจ้าแห่งโชคลาภเหรียญเม็ดแตงบันดาลทรัพย์คุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมที่ทางวัดได้จัดสร้างรวมถึงเหรียญรุ่นนี้ได้มีการพุทธาภิเษกในวันครบรอบวันละสังขารของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมอีกด้วยครับ และเช้าได้มีพิธีบวงสรวงใหญ่หน้าพระอุโบสถแห่งวัดสัมพันธวงศ์เพื่อเป็นการบอกกล่าวเทวดาฟ้าดิน โดยอาจารย์ประจักษ์แสงสว่างซึ่งลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลกันมาจำนวนมากด้วยแรงอันศรัทธาอย่างเหลือล้น
ธรรมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเต
และความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทางวัดสัมพันธวงศ์ได้นิมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นพระเถระผู้มากด้วยบารมีและวิชามาร่วมนั่งอธิษฐานจิตเดี่ยวณวัดสัมพันธวงศ์อีกด้วยครับ วัตถุมงคลที่ผ่านมือท่านนั้นไม่ได้เพียงแต่สร้างวัตถุมงคลแต่ถูกล้อมรวมด้วยพลังจิตและญาณบารมีผู้ใดที่ศรัทธาโดยแท้จริงมักจะสัมผัสได้ด้วยตนเอง และเหรียญรุ่นบันดาลทรัพย์ยังได้รับความเมตตาจากพระเกจิทั่วประเทศไทยได้ร่วมอธิษฐานจิตเดียวก่อนนำมาเข้าพิธีพุทธาเทวาภิเษกไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะจังหวัดชัยภูมิ สอง หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น สาม หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตวัดโนนสว่างจังหวัดอุดรธานี สี่ หลวงปู่หนูอินกิตติสาโรวัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ ห้า พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด หก หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม เจ็ด หลวงปู่สมสิทธิ์รักขิตสีโลวัดป่าศักดารามจังหวัดร้อยเอ็ด แปด หลวงพ่อมนูญชัยมนูญยะพโลเจ้าอาวาสวัดป่าสัทธาธรรมวิทยาจังหวัดมหาสารคาม เก้า หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยวัดศรีวิชัยจังหวัดมหาสารคาม สิบ หลวงพ่อสายทองสิริธรรมโมวัดบ้านดอนเกลือจังหวัดร้อยเอ็ด และในวันนี้ทางวัดสัมพันธวงศารามได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกโดยมีเกจินั่งอธิษฐานจิตได้แก่ หนึ่ง หลวงปู่เวินคุเนสโก สอง พระธรรมวชิรวิมล สาม หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ สี่ หลวงพ่อเจ้าคุณแดง ห้า พระครูธรรมธรอาจารย์ดิเรกนรุตตโร หก หลวงพ่อบุญค้ำวัดชัยเพรี เจ็ด หลวงพ่อพิมพ์ แปด อาจารย์นกทิตธรรมโม เก้า หลวงปู่ฟั่นปสาโท สิบ หลวงพ่ออุดลอัคคธรรมโม สิบเอ็ด หลวงพ่อขาววัดหนองดง
ด้วยศรัทธาของคุณแม่กับผมนะครับตัวผมเองศรัทธาคุณแม่ตั้งแต่ผมเคยได้ฟังรายการมาแล้วครับว่าคุณแม่นี้ก็มี บารมีปาฏิหาริย์อะไรเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเป็นชีผมก็ให้ความเคารพนับถือและศรัทธา แต่คุณแม่บุญเรือนพอผมฟังดูแล้วโอ้โหขนลุกตลอดเลยพอพูดถึงท่านเนี่ยให้รูปท่านอยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมจะขนลุกตลอดตอนที่เราไม่มีอะไรเราก็ขอจากท่านไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะเพราะไม่มีหนังสือสัญญาแต่ที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับสำเร็จนะครับอันนี้คือบารมีของคุณแม่บุญเรือน
พอดีว่าพี่เพิ่งเปิดบริษัททำผลไม้พี่ก็ได้ยินมาว่าคุณแม่แบบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเราก็อธิษฐานจิตว่าขอให้ผ่านธุรกิจของเราพลิกเลยค่ะก็มีความรู้สึกกับคุณแม่ที่ศรัทธามากๆค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าโทรศัพท์อะค่ะถึงคุณแม่ว่าเออถ้าเกิดผลผ่าตัดออกมาไม่เป็นเนื้อร้ายเราก็จะแบบมากราบคุณแม่ผลออกมาก็คือไม่มีเลยอะค่ะเป็นจุดที่เริ่มศรัทธาของคุณแม่แล้วก็ได้มากราบคุณแม่ค่ะ
มีความทุกข์อะไรก็มาเล่าให้คุณแม่ฟัง คือพอได้เล่าได้อะไรให้คุณแม่ฟังเรารู้สึกเหมือนสบายใจเหมือนมีเหมือนผู้ใหญ่คอยรับฟังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์โดยมีพระเดชพระคุณพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตเจ้าอาวาสรูปที่เก้าเป็นพระอาจารย์สอนกรรมฐานจนสำเร็จธรรมขั้นอภิญญาหกสามารถถอดกายทิพย์ได้ตามประวัติที่ท่านเขียนไว้และคุณแม่บุญเรือนตองบุญเติมนั้นเป็นอุบาสิกาผู้ทรงศีลซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยผู้ที่บำเพ็ญประโยชน์แก่พุทธศาสนาเป็นฆราวาสผู้เปี่ยมไปด้วยธรรมบรรลุอภิญาณหกจนมีคนศรัทธามากมายและมาขอพรในเรื่องของการค้าขายโชคลาภและสุขภาพอย่างคำที่คุณแม่บอกไว้ว่าหากขอพรที่ไหนไม่สำเร็จให้มาขอกับคุณแม่บุญเรือนตองบุญเติมวัดสัมพันธวงศารามกันดูนะครับ และทุกคนรู้ไหมครับพ่อปู่ยี่กอฮงถือว่าเป็นบุคคลในตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยที่สืบทอดกันมาหลายยุคในเรื่องของโชคลาภเทพเจ้าผู้ที่ให้ความสำเร็จกับทุกด้านแก่ชีวิต พ่อปู่ยี่กอฮงเป็นนายอากรบ่อนเบี้ยคนแรกของประเทศไทยเจ้ามือหวยกอขอในสมัยรัชกาลที่ห้าแต่พอรัชกาลที่ห้าสิ้นพระชนรัชกาลที่หกได้มอบยศเป็นรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยมพรหมเตชวนิชแต่จริงๆท่านเป็นคนที่เกิดเมืองไทยและได้ย้ายไปอยู่เมืองจีนเมื่ออายุสิบกว่าปีก็ได้ย้ายมาอยู่เมืองไทย ซึ่งก่อนท่านจะเสียชีวิตได้สร้างความดีและตำนานไว้มากมายโด่งดังไปทั่วทั้งเมืองไทยและชาวต่างชาติในเรื่องของโชคลาภการค้าขายจนถือได้ว่าจากนายอากรสู่เทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์แรกแห่งสยามประเทศ
มากราบไหว้ท่านขอพรท่าน เรื่องหน้าที่การงานซะส่วนมากค่ะ เรื่องค้าขาย สิ่งสำคัญที่สุดเลย ทำความดีศีลห้าต้องครบแค่นี้ค่ะ
และในพิธีพุทธาเทวาภิเษกได้จัดขึ้นเพื่อได้สัมผัสถึงพลังพุทธศาสนาที่จะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตหากใครกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ทุกท่านจะได้เห็นและร่วมสักการะกับพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีเหล่าเกจิคณาจารย์ได้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลร่วมกันรวมถึงเหล่าลูกศิษย์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมและพ่อปู่ยี่กอฮงที่ได้เข้าร่วมพิธีอันเป็นมงคลและหลั่งไหลกันบูชาวัตถุมงคลรุ่นบันดาลทรัพย์ โดยวัตถุประสงค์การจัดสร้างของทางวัดนั้นเพื่อนำทุนทรัพย์มอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมและมอบการศึกษาให้แก่เยาวชนที่เรียนดีแต่ขาดโอกาสบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในนามกองทุนคุณแม่บุญเรือนตองบุญเติมรวมถึงการร่วมกันบูรณะพระอุโบสถสามชั้นแห่งวัดสัมพันธวงศารามอีกทั้งทางวัดยังได้นำปัจจัยที่ทุกท่านเข้ามาทำบุญและกราบไหว้คุณแม่บุญเรือนในพิพิธภัณฑ์ของทางวัดสัมพันธวงศ์โดยการร่วมทำบุญหยอดโอ่งเขียวพระธรรมวชิรวิมลเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ได้นำปัจจัยส่วนนี้มามอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทมอบทุนให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์จำนวน หนึ่งแสน บาทและโรงพยาบาลตากสิน หนึ่งแสน บาทอีกด้วยครับ และในวันนี้ทางวัดสัมพันธวงศ์ได้ทอดพระป่าในวาระที่หนึ่งได้ยอดเงินเป็นจำนวนยอดพระป่า หกล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทแต่ทั้งนี้ทางวัดยังขาดปัจจัยในการบูรณะพระอุโบสถอีกจำนวนมากจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกันทำบุญทอดพระป่าในวาระที่สองในกองบุญละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทร่วมบุญหนึ่งกองบุญท่านจะได้รับรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมหนึ่งองค์ขนาดหกนิ้วด้านใต้ฐานบรรจุมวลสารคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมและยังได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอธิษฐานเดี่ยวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาและผ่านพิธีอธิษฐานจิตใหญ่หลายวาระมีเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปที่เมตตาอธิษฐานจิตซึ่งหากท่านใดสนใจร่วมบุญใหญ่ในการบูรณะพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์โดยดำริของพระธรรมวชิรวิมลเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ต้องการบูรณะให้เสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และทางรายการขอเน้นย้ำอีกครั้งวัตถุมงคลทุกชิ้นในการจัดสร้างออกจากวัดโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นบันดาลทรัพย์หรือกองบุญผ้าป่าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมหากท่านไหนต้องการร่วมบุญในครั้งนี้สามารถสอบถามในเพจวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้ได้เลยครับหรือทุกท่านสามารถเข้าไปบูชาได้ที่วัดสัมพันธวงศ์โดยตรงได้เลย